สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆหลังจากที่ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้ครับ ก็มาดูรอบๆบริเวณบ้านนะครับบริเวณบ่อกบ นะครับก็เช่นเคยครับมาเจอกบ ที่กระโดดออกมานะครับ หลังเวลาฝนตกก็จะประมาณนี้นะครับออกมาแล้ววันนี้เห็น มีสองตัว นะครับ ก็คงต้องจับกลับคืนสู่บ่อแล้วนะครับ ช่วงเช้าๆบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณสัก หกโมงเศษๆนะครับฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำท่วมนะครับท่วมบริเวณบ่อนี่แหละนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่เชิงว่าจะท่วมหนักแต่หมายถึงว่ามีน้ำขัง นะครับมีน้ำขังหลังจากที่น้ำกำลังจะแห้งไปนะครับก็มีพายุมานะครับกบก็ได้โอกาส ออกมาเที่ยวมาร่าเริงอีกแล้วนะครับก็เลยต้องจับเข้า นะครับไปในบ่อเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ กำลังไล่จับกบอยู่ นะครับเอาคืนสู่บ่อ นะครับ มีงูด้วยครับคุณผู้ชมอันนี้งูนะครับมีงูออกมาด้วย เป็นงูซึ่งออกมาก็คงมาหากินตามปกตินั่นแหละนะครับแต่ว่าบังเอิญว่ามาเจอกบตัวใหญ่ก็กินไม่ได้ นะครับกินไม่ได้ อันนี้เป็นงูตัวเล็กนะครับเป็นงูตัวเล็ก ซึ่งฝนตกก็คงจะ ออกหากินตามธรรมชาตินะครับของงู นะครับพอดีมาเจอกบตัวใหญ่ก็เลยกินไม่ได้นะครับ อันนี้ก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันอันนี้ นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก็เลยไล่งูออกไป นะครับแล้วก็มีปลาด้วยครับมีปลาดุกด้วยนี่ นะครับปลาดุกนี้ก็ออกมาจากบ่อเหมือนกันนะครับ ก็เป็นช่วงท้ายๆฤดูฝนเนี่ยเวลาฝนลงมาปุ๊บ นะครับเจอน้ำใหม่นะครับปลาดุกก็จะ หาที่ไปแล้วนะครับออกมาจากบ่อไม่รู้ออกมาได้ยังไงนะครับเช้านี้เห็นสามตัว นะครับมีทั้งกบทั้งงูทั้งปลานะครับหลังบริเวณบ่อกบนี่แหละ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับคุณผู้ฟังนะครับก็นำมาแชร์สู่กันฟัง นะครับไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับสำหรับเช้านี้ ก็จะจับ ปลาดุกนะครับเดี๋ยวคงต้องไป ทำอะไรสักอย่างกิน นะครับ สำหรับปลาดุกสามตัวนี้ อ่านี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับกบ ที่ ออกมาจากนอกบ่อ คงต้องจับคืนนะครับสู่บ่อตามปกตินะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสบายๆสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ